ขณะนี้อาตมาอยู่กับรปภ.ประตู 5 มหาลัยมหิดล คุณโยมตรงประตู 5 มหาลัยมหิดลนี่มีป้ายรถเมล์ไหม
ไม่มีครับ
ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มี
ใช่ครับไม่มี
แต่ก็รถเมล์ก็จอดรับส่งนักเรียนนักศึกษาเป็นประจำใช่ไหม
จอดครับ ใช่ครับ
พามาดูความเคลื่อนไหวของพระครูปลัดธีระในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับทุกท่าน นะก็อันนี้เป็น3คลิปสั้นๆนะผมเอามารวมกันเป็นคลิปเดียว นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านมีปัญหาอะไรกับอิสลาม นะ โอ้โหเดือดมีแต่คือต้องบอกว่าแต่ละคลิปมียอดวิวเยอะนะหลักแสนไปถึงล้านเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะไม่กี่เดือนนะ คือต้องบอกว่า คือผมเอามาให้ดูเพราะอะไรคือผมอยากให้เห็นพฤติกรรมพฤติการของพระครูปลัดธีระ ว่าท่านเคลื่อนไหวเนี่ยเกี่ยวกับศาสนาอิสลามมันถูกต้องหรือไม่ จริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของพระสงฆ์อย่างที่เรารู้กันถ้าเป็นฆราวาสมันก็ยังพอแบบโอเคใช่ไหมฮะพอทำได้ แต่หลายๆคลิปนะครับที่เห็นนะ มันไม่ใช่เลยนะฮะถ้าท่านเป็นฆราวาสอย่างที่บอกมันก็จะดูไม่แปลก แต่ท่านเป็นพระสงฆ์นะ มันก็เลยดูแปลกนะครับ นี่ ทุกท่านดูให้จบนะครับแล้วช่วยกันคิดวิเคราะห์กันหน่อยละกัน นะ สำนักพุทธก็ นะ ต้องเด็ดขาดผมว่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับจอนนี่ด้วยนะครับทุกท่านในการหาข้อมูลข่าวสารนะครับดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบเปิดการมองเห็นนะครับอ่ะไปดูพระครูปลัดกันเลยครับ
อันเนี้ยที่ญาติโยม คอมเมนต์มาด่าอาตมาเนี่ยนี่คือความจริงที่อยากจะให้รู้ว่าป้ายรถเมล์ตรงนี้ไม่มีแต่รถเมล์ก็จอดกันนะครับ แล้วก็อยากจะให้ดูว่าแล้วจากนี้ไปตรงประตู 6นี้ประมาณสัก200 เมตรได้ไหม100 เมตร
100 เมตรครับ
ประมาณ100 เมตรนะประตู 6นะ
เลยไปเนี่ยครับจะมีป้ายรถเมล์ ซึ่งตรงเนี้ยรถเมล์อ่ะไม่ค่อยจอดอยู่แล้วครับจะไปจอดตรงป้ายหน้าโรงเรียนก็มีครับเพราะที่แม่บ้านผมเขาก็ลงกันหน้าโรงเรียนครับ
ลงหน้าโรงเรียนไม่มีป้ายรถเมล์
ไม่มีครับไม่มีป้าย
ไม่มีป้ายรถเมล์จอดไม่ตรงป้าย
ใช่ครับส่วนมากไม่ตรงป้ายหรอกครับก็จอดรับปกติอยู่แล้วครับเพราะที่นี่ไม่มีป้ายครับ
ก็ไม่ใช่มันไม่มีป้ายแต่ก็จอดกันเป็นปกติแต่เมื่อวานเนี่ยเขาอาตมาบอกนะเขาไม่รับไงแล้วก็มาจอดติดไฟแดงอาตมา ก็เลยไปคุยเท่านั้นเองเกิดเรื่องเลยนะฮะด่ากันขมเลย แล้วตรงประตู 6เนี่ยประตู 6 นั้นนะมันเลยไปมันมีป้ายรถเมล์ใช่ป่ะ
โซนนู้นครับประตู มีครับ
มีป้ายรถเมล์แล้วฝั่งตรงข้าม ปกติก็มีคนไปรอขึ้น
ใช่ครับมีครับเป็นเรื่องปกติ
มีคนไปรอขึ้นเมื่อวานเนี่ยอาตมาก็มีคนรออยู่3คนอาตมาเห็นว่ามีคนไปรอก็ไปขอโบกรถเมล์มันวิ่งเลนในนะฮะสาย515มันวิ่งเลนใน
อย่างเงี้ยครับหลวงตา
มันไม่ยอมจอด
อย่างคันเนี้ยครับ ถ้าคนโบกตัวเนี้ยก็จอดเหมือนกันครับ สาย 515เนี่ยครับจะเป็นประมาณนี้
อันนี้
และเป็นกิจวัตรครับที่นี่จะเป็นกิจวัตรอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวจะหาว่าอาตมาโกหกให้คนกลางพูดให้ฟังเลยนี่คือความจริงนะ
ถ้าที่นี่ก็คือ ปกติอยู่แล้วครับผม
โอเคนะขอบใจคุณโยมมากคุณโยมชื่ออะไรไหมบอกชื่อได้ไหม
ชื่ออนุพงศ์ครับ
อนุพงศ์นะ เป็นทหารผ่านศึกหรือเปล่า
ใช่ครับอพส
สาธุให้บุญรักษานะโยมนะ
ท่าน
อันนี้เห็นฝั่งประตู5นะครับ อันนู้นป้ายรถป้าย ทางเลี้ยวซ้ายไปบางเลนนะครับ ฝั่งโน้นไม่มีป้ายนะให้เห็นความจริงเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ประตู6ฮะประตู6จะมีจุดกลับรถมอเตอร์ไซค์นะมี ทางม้าลายนะสำหรับคนข้ามประตู6นะฮะเลยไปก็จะเป็นป้ายรถเมล์ประมาณสัก20 เมตรนะครับ นะฮะถัดไปก็จะเป็นธนาคารออมสินนั่นแหละครับที่จุดที่อาตมายืน นะฮะโบกรถแล้วก็มีคนก็ยืนรอโบกรถอยู่นะครับ ตรงป้ายรถเมล์นะฮะนี่ประตู6นะครับ ถัดไปก็เป็นป้ายรถเมล์แล้วก็เป็นธนาคารออมสิน แล้วเป็นร้านอาหารเวียดนาม เนี่ยจุดที่อยู่ตรง นะรถจะวิ่งเลนในตลอดนะฮะ515เนี่ยฮะ มันวิ่งเลนในแล้วมีผู้โดยสารโบกมันจะมองเห็นไหมแล้วมันจะเบรกทันไหม นี่คือปัญหานะครับ รถเมล์มันควรจะวิ่งเลนซ้ายหรือเปล่านะฮะมันไปวิ่งเลนขวา เนี่ยฮะ อันนี้คือ ป้าย รถเมล์ นะฮะเนี่ยวิ่งรถจะวิ่งเลนขวาตลอดเห็นไหมฮะ แต่ละสายมันจะวิ่งเลนขวาตลอดนะฮะมันไม่วิ่งเลนซ้ายอ่ะ อันนี้ป้ายรถเมล์นะฮะอาตมาก็ยืนอยู่ฝั่งนะฮะ ร้านอาหารเวียดนามอยู่ฝั่งตรงข้าม นะครับก็ตรงข้ามกับป้ายรถเมล์ นะครับปกติก็มีคนไปรอรถโดยสารแล้วก็ ขึ้นมันก็มีรถจอดรับนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น อยากให้รู้ความจริงกันนะครับอย่าด่ามากเลยอย่าด่ามากกันมากเลย ขณะนี้ยืนอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะฮะรถไฟฟ้าสิรินธรนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ย ไป แยกสิรินธร น่าจะร่วม300 เมตรนะครับ ซึ่งก็ เดินไกลมากเลย ก็ไม่รู้ว่าทำไม ป้ายรถเมล์จะต้องมาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า มันไม่ใช่จุดชุมชนนะครับ อยู่ไกลจากชุมชนและไม่มี คนลงซึ่ง เมื่อ ตั้งป้ายรถเมล์ห่างจากจุดบริการ ประชาชนก็ควรจะขยับขยายหรือไม่นะครับ อย่างน้อยก็ ควรจะตั้งอยู่ใกล้แยกสักประมาณ100 เมตรหรือ150 เมตร มันก็น่าจะโอเคไหมนะฮะ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเดิน นะจากตรงจุดนี้ไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับไปต่อแยก จรัญสนิทวงศ์นะครับ ก็ ถ้าฝั่งตรงข้ามก็ป้ายรถเมล์ก็ไม่มีนะฮะ ถึงเมล์ก็รถเมล์ก็จะขึ้นสะพานจะไม่วิ่งข้างล่างฉะนั้นเวลามีป้ายอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็จะไม่จอดรับประชาชนเพราะรถมันวิ่งเลนในมันจะเข้าจอดเลนซ้ายก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเสียค่ารถอีกต่อหนึ่งเพื่อไปขึ้นนู้นนะฮะป้ายรถเมล์ตั้งหัวเสงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ นะฮะ อึดอัดขัดเคืองใจนะครับเพราะว่าการบริการของภาครัฐนี่นะครับไม่ได้ตอบสนองนะความ จำเป็นของประชาชน จริงๆป้ายมันขยับได้นะครับ บางคันนะครับ ก็ จะมาจอดให้ประชาชน ตรง ระยะ100 เมตรถึงแยกนะครับ มันก็เลยเป็นการลักหลั่นว่าคันนี้จอดคันนี้ไม่จอด และในทางปฏิบัติ มันก็เกิดความขัดแย้ง นะของผู้ ขับรถโดยสาร แล้วก็ความขัดแย้งในความรู้สึกของประชาชนว่าการบริการของ ขนส่งมวลชนคุณจะเอายังไงแน่นะฮะเดี๋ยวจอดป้ายได้เดี๋ยว ก็ไม่จอดป้ายอย่างนี้ครับมันก็เกิดความขัดแย้ง มันหาจุดร่วมนะฮะจุดที่ลงตัวได้ไหมนะครับ ก็ วันนี้ นะครับดราม่ากันเหลือเกินนะครับกับการที่ พระต้อง ใช้บริการ นะรถเมล์โดยสาร จอดป้าย ได้หรือจอดป้ายไม่ได้นะครับมันก็มีทั้งสองอย่างนะครับ บางอารมณ์นะครับการบริการ ก็จอดรับผู้โดยสารนอกป้าย นะบางอารมณ์ก็ไม่จอดอย่างนี้นะครับมันก็เป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่า นะฮะก็ แล้วก็พอ นั้นแล้วก็ดราม่าด่ากันนะฮะอย่างไม่มีเหตุผลนะครับ ก็อยากจะสะท้อนปัญหานี้ให้ได้ คิดพิจารณากันใหม่นะครับ มันมีทางเลือกอะไรที่ดีกว่าไหมนะครับ นะฮะกับคนไทยกับสังคมไทยกับการบริการ นะฮะขนส่งมวลชนนะครับ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายนะครับเพื่อความ สุขกายสบายใจของทุกคนทุกฝ่ายครับ ขอบคุณครับ